โดนกระหน่ำมาตลอดเลย แล้วก็ ตอนนั้นมันไม่มี สื่อโซเชียลนะ โอ้โห กระบอกเสียงเราแทบ จะไม่มีเลย ก็สู้กันมาเนี่ย จนกระทั่ง อะไรอะ มาช่วง ใกล้ ประมาณช่วงมีนาเมษาของปี 42 ช่วงนั้นกระแสข่าวก็กำลังแรงนะจ๊ะ ช่วงนั้นหลวงพี่ดูแลโครงการธรรมทายาท กับหลวงพี่ ถาวรเนี่ยอาจารย์จะอ้อนอยู่ไหม อาจารย์จะอ้อนอยู่ก่อนเนี่ย ถ้าอยู่ทักมาหน่อยเนาะ <laughs> ดูแล โครงการธรรมทายาทครับหลวงพี่ถาวรนะ ก็มีเหตุให้ต้อง ไปอบรมวัดวัดหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี และตอนอบรมเลยนะ ก็จะไป ฝึกภาคสนามก่อนเนี่ยที่ น่าจะเป็นเขาชนไก่นะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมอาจารย์ชะอ้อนใช่ปะ อาจารย์ชะอ้อนเงียบไม่ตอบเลย <laughs> น่าจะไปอบรมที่วัดเขาชนไก่
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม